ขอบคุณครับ
ทำไมมันถึงโบราณโบราณมาก
เพราะอบ โบราณสิร้านนี้มันวินเทจลูก ร้านนี้วินเทจ เอาเอาเอาหน้าไปไกลๆหน่อยนาราจ้องถึงดึงถึงถึงถึง
ว้า
อ่าไม่อัดวิดีโอเราโอ้น่ากินนะ
เออไม่อัดวิดีโอตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่เหรอเป็นบล็อกเกอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่น่ากินนะ
หูน่ากินน่ะดูดิ ไอ้ยานาราดูดิ
ไม่กลับกลับอันนี้ได้ไงกลับอันนี้
น่ากินนะครับข้าวอบหม้อดิน โบราณ อ่า
Oh my god, look how hot it is.
<laughs> What is it? What is in the pot? What is in the pot?
Look at the egg, it's so lovely.
Yeah, the egg is the egg is shaking. <laughs>
Look,
Bounce, bounce, bouncing, bouncy,
we got rice and
bouncy egg, right? อืม น่ากินนะทุกคน
vegetables.
มีไข่ ไข่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่ยางมะตูมเนาะ แล้วก็เป็นหมูตุ๋น อบหม้อดิน ร้อยสามสิบห้าบาท
เออ
โอเคอยู่
โอ โอเค
นะมัน make sense อยู่ตอนนี้ร้อนเลย
มันไม่
ร้อนจีเลยเนี่ยจับนี่ร้อนจีเลยเนี่ย
ใช่มัน make sense อยู่เพราะว่าเนื้อก็ได้ให้เยอะอ่ะ
อืม
ไม่ชอบดก
ฮะไม่ชอบดมกลิ่น ต้องกินกับซอสพริกให้แม่ชิมก่อน ให้แม่แบบ แม่ตีไข่ให้แตกเลย
จริงเหรออันนี้นะ
ลองตีสิเออ
เกรงใจจังเลย
เออไอ้ยา ดูสิความ
ใช้ได้นะเนี่ยชิมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวให้ตีไข่มากินชิมเลย <laughs> เออยา
โอ้โอเข้ามาแล้วนะ
อะไรมาแล้วอ่ะ
ชิมหน่อย
เป็นไงบ้าง
อืม
อร่อยไหม
อืม
อร่อยเหรอ โอเคเลย
อือฮึ
กินหมูสักชิ้นหนึ่งก็ได้ไม่ว่าหรอก ขิงเนี่ยมาอีกแล้วนาราของ อันนี้คืออะไรแม่
ขอบคุณค่ะ
นี่
เออขอบคุณค่ะ
ร้อนนะ อันนี้คืออะไร ซุปอะไรแม่ เก็บไว้ก่อน
ซุปไอ
เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไ <laughs> ว้ก่อนหิว อะไรหิวเก็บไว้ก่อน
เป็นไอ ไอซุปคาโบนาโรเอยอะไรนะ
ขบวนนะ easy ลูกระวังร่วง
ซุปมักกะโรนีค่ะ
ไอ้ยา กินเลยแม่กินเลย
อร่อยพ่อกินเลยพ่อลองกินว่าอารมณ์เหมือนแกงฮังเลเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ดูซินาราเป็นไงบ้าง ดมก่อน ดมก่อน เป็นไงบ้างดมแล้วเป็นหอมไหม
ไม่ได้กินอะไรเลย
<laughs> ตัวเองไม่ค่อยไม่ค่อยสบายไง อืม เป็นไงบ้าง